สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้อยู่กับ SANY SY155W ก็เป็นรถขุดล้อยางของ SANY นะครับคุณผู้ชม ก็ยังไม่เคยเจอยังไม่เคยเห็นครับ ก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกนี่แหละครับคุณผู้ชม สำหรับรถขุดล้อยางของ SANY เอง ถามว่าจริงๆเคยเห็นไหมเคยเห็นผ่านๆครับ น่าจะอยู่แถว เส้นอำเภอตะการนะครับจังหวัดอุบล แต่ว่าวันนี้เองก็เจออยู่หน้างานอาสามารถครับ ก็เป็นของหจก.โจเสงค้าไม้ครับผู้ชม ก็เป็นรถขุดขนาด15 ตันครึ่งครับ โอ้เสียงเครื่องยนต์นี่ดัง นิ่มมากผู้ชม เป็นรถใหม่นะ <laughs> เอาถ้าเป็นรถขุดขนาด15 ตันถ้าเป็นล้อยางส่วนมากก็จะไม่มีเท้าช้างด้านหน้านะผู้ชมนะ ใช่ครับด้านหน้าปกติมันจะมีเท้าช้างนะครับถ้าเป็นพิกัด200คันนี้เองก็มีแต่ใบเกรดครับเป็นขาตั้งขาเดียวเลย ก็เป็นงานเบาๆงานสบายๆครับผู้ชม งานแต่งขอบข้างทางนะครับเอ้า หน้างานก็จะหมดแล้วครับไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายคันนี้นานไหม ก็มีลมมาผู้ชมลมเอื่อยๆครับ ก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็ใช้เป็นมุ้งกี่5 ฟันนะผู้ชมนะ <laughs> ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 0.6 ลูกบาศก์เมตรหรือว่า 0.6 คิวนี่แหละครับ เอา โอ้ลม เอาเดี๋ยวขอดูการเดินการ วิ่งเข้าก่อนนะครับโอ้ <laughs> คันนี้เองก็มีลายแยกนะผู้ชมนะมีลายแยกลายไปปิ้งนะครับ ลายคีบนะครับ บูมอาร์มความใหญ่ความโตของเขาเท่ากันเลยครับกับขนาด135ไม่กิ๊กเลยผู้ชมคันนี้ ก็เป็นงานวาวๆครับงานเขี่ยๆนะครับผู้ชม งานแต่งขอบทางครับ ตามเกาะติดกันไปครับผู้ชม เอาครับผู้ชมสำหรับท่านใดนะครับที่มีใจรักในรถขุดหรือว่ามีใจรักในเครื่องจักรกลหนักนะครับหรือว่าเครื่องจักรก่อสร้าง ก็สามารถเข้ามารับชมกันได้ครับในช่องทาง YouTube ช.วัชรพล แล้วก็จะเป็นเพจ Facebook ช.วัชรพลนะครับเข้าไปติดตามกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมคนติดตามน้อยมากตอนนี้ <laughs> เอา เดินตามกันไปเรื่อยๆแล้วครับ ค่าตัวน่าจะแพงพอๆกับ200นะผู้ชมนะ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นล้อยางนะครับมันจะมีชุดอุปกรณ์เกียร์นะครับเป็นเกียร์ของ ZF โอ้อันนี้ก็ค่อนข้างแพงใช้ได้นะผู้ชมนะ แพงเหมือนกันเลยครับเกียร์ของ ZF เกียร์ตัวเดิน นะครับ โดนแสงแล้วถูกแสงแล้วสวยนะผู้ชมนะสีสันเขา SANY เป็นสีเหลืองอมส้มๆนะครับ เหลืองอมส้ม จริงๆสีสันเขาก็ ดูดีๆแล้วก็ไม่เหมือนใครนะผู้ชมสำหรับตัว SANY เองก็เพิ่งมีงานใหญ่เปิดตัวไปครับ โอ้อันนั้นก็ แจกรถเบนซ์ด้วยนะผู้ชมนะ ก็ถ้าเป็นในบ้านเราก็ตอนนี้เริ่มนิยมแล้วครับเริ่มจะหาตัวได้ง่ายแล้วครับสำหรับรถขุดของ SANY เอง ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับหรือว่าจะเป็น ล้อยางครับหจก.จั่วเส็งค้าไม้เองก็ เอามาประจำการไว้1คันครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีกี่คันนะถ้าเป็นล้อยางของ SANY ของหจก.จั่วเส็งค้าไม้ แต่ว่าก็เลือกใช้งานนะผู้ชมหจก.ใหญ่ๆก็ ให้การยอมรับนะครับ ของดูซานเองก็มีนะครับผู้ชมของดูซานก็จะเป็น140นะครับ SANY เป็น155อันนี้เท่าที่เคยเห็นนะครับของดูซานก็จะมีตัวใหญ่ด้วย210 WA ครับ แล้วก็ โคมาสุนะเป็น150ของ XCMG ก็มีเองครับผู้ชมเป็น X เป็น210นะผู้ชมนะ ก็เป็น210 WBT ครับรหัสเขา W ก็คือวิวผู้ชมก็คือล้อยางนะครับ ก็เสียดายครับไม่ได้เห็นงานตักดินของเขานะครับโอ้ผมว่าน่าจะได้เห็นงานตักใส่10ล้อสักหน่อย ก็ไม่เป็นไรครับมาไม่เสียเที่ยวครับมาทีมงานนี้ ตัวกระบอกรักษาสมดุลก็ทำหน้าที่เป็นคล้ายๆโช้คอัพนะผู้ชม เป็นตัวรักษาสมดุลครับ ถ้าเป็นรถขุดล้อยางเองก็จะมีไฟท้ายเหมือนรถยนต์นะผู้ชมมีไฟท้ายมีไฟเลี้ยวไฟผ่าหมากนะครับมีเหมือนกันหมดเลย เอาครับผู้ชมคลิปนี้เองก็เดินทางมา 12-13 นาทีแล้วนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องช.วัชรพลด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลงนะครับ สำหรับวันนี้ผมแล้วก็รถขุด SANY SY 155W นะครับของทีมงานหจก.จั่วเซ้งค้าไม้ ต้องขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาละครับ